เบาะกำมะหยี่ผสมหนังแบบนี้ดูแลรักษายากมากๆค่ะ วันนี้พรพามาชม Honda City ค่ะ ปี สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบสี่ ตัว RS กันนะคะ เบาะเดิมรักษายากแบบนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นงานสวมทับเกรดพรีเมียมค่ะ หนังใหม่ทับผ้าเดิมไปเลยนะคะ ของเดิมไม่เสียหายยังอยู่ด้านในค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เบาะเดิมอะค่ะ จะยังใหม่อยู่เสมอค่ะ ถ้าถอดออกมาราคาไม่ตกแน่นอนค่ะ เป็นงานสั่งตัดตรงรุ่นตรงปีนะคะ เลือกสีเลือกลายได้ กรณีคันนี้มีเท้าแขนหลังใช้งานได้ปกติใส่แก้วน้ำได้เหมือนเดิมค่ะ คันนี้พิเศษค่ะ เพิ่มปูพื้น หกดี เกรดพรีเมียม แล้วก็เสริมใยอีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ ทำให้เข้าเซตสีเดียวกับเบาะได้เลยค่ะ ปูเต็มพื้นที่กันเศษดินเศษฝุ่นหรือน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้บ้านเขียวมีโปรเยอะมากๆนะคะ ใครสนใจงานเกรดพรีเมียมสามารถติดต่อหุ้มเบาะ T&S อยุธยาได้เลยค่ะ